หันธรรมยังพุทธาชยมังคละคาทายโยภนามาเส พาหุงสหาสมภินิมมิตสาวุทันตังครีเมขลังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยชิตสาปราติงโครัมปนาลวกมาขมทาทยาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงขชวรังอติมาตภูตังทาวากิจากรรมสเนวสุธารุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตคากรรมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกาตวานกาธมุทรังเอวคาพินิยาจินจายทุทวจนังชนกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิทิงปุตเตนะเทระพุชเคนะธรรมาปยันโตอิทุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุคาหทิทิพุชเคนะสุทัตถหาทังพระมังวิสุทธิชุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลอาถคาทายโยวาจโนทินทินเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธาเนจุปัทวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย